ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าศาลท่านจะให้อุ๊งอิ๊งไปรายงานตัววันไหนทายไว้ก่อนถ้าสมมติว่าศาลบอกว่าวันที่30อุ๊งอิ๊งมันก็ต้องหนีตั้งแต่วันที่29แล้วมันก็ไม่ใช่บ้ามันไปศาลก็จะบอกว่าคดีนี้คล้ายกันกับเศรษฐาตัดสินเหมือนกัน เชื่อผมไหม มันไม่ไป ตระกูลฮุนผมก็มานั่งคิดไปเอ๊ะ ทักษิณกับฮุนเซนมันทำอะไรเหมือนกันหมดเลยนะ ฮุนเซน มันเก่งไม่เก่งนะ มันจัดการพระเจ้าอยู่หัว อยู่ใต้อำนาจฮุนเซนเลยใช่ไหม ตอนสีจิ้นผิงมาเนี่ยมันก็เล่นละคร มันก็เอารูป ในหลวงกับสีจิ้นผิงใส่เต็มประเทศเลย พอสีจิ้นผิงกลับ มันก็ถอดออก นี่คือฮุนเซน หลังจากนั้นมันก็บังคับให้ในหลวง ตั้งมันเป็นสมเด็จ สมเด็จเลยนะ มันเป็นสมเด็จคนเดียวไม่พอตั้งรูปมันสมเด็จด้วย และในหลวงองค์ปัจจุบันก็ไม่มีลูก ไม่ได้แต่งงาน แล้วต่อไปล่ะใครจะเป็นล่ะ มันก็หนีไม่พ้นลูกฮุนเซน เผลอๆมันอาจจะเป็นเองก็ได้ แต่เชื่อเถอะมันไม่ได้เป็นหรอกเพราะว่าคนจีนเหยียบหน้ามันแล้ว เป็นแสนแล้ว ผมอยากจะบอกว่าไอ้ทักษิณกับฮุนเซนมีนิสัยเหมือนกันโลภ ไม่แบบไม่เป็นยะเป็นยัง ไอ้คนพวกนี้ถ้ามัน จองดาวอังคารได้มันจองแล้ว ถ้ามันได้ดาวอังคารมันก็จะดาวพลูโตดาวพุธ ได้ทั้ง9ดวงมันก็จะไปเอาดวงอาทิตย์ อีกที่ไหนก็ไม่ทราบ คือความโลภของเขา ผมนึกถึงที่ทักษิณขายปตท.สมัยก่อนปตท.น้ำมันตาสามทหารดิ มันเป็นหุ้นของรัฐบาล 100% นะ ใช่ไหมครับ พวกเราเป็นเจ้าของหมดเลยทุกคน ขายไม่แพงหรอก ขายพออยู่ได้ แต่ทักษิณมาคิดการใหญ่เลย มันขาย ใช้เวลาในการขาย1 นาทีกับ17 วินาทีจำแม่นเลย1 นาทีกับ17 วินาที หมดเลย พวกเศรษฐีจากภูเก็ตเกาะสมุยจากยโสธร แห่มาเช่าโรงแรมนอนจะไปซื้อ โอ้ยมันจะทันได้ไงมันหมดแล้ว แต่ที่น่ารังเกียจมากครับ ไอ้คนที่ซื้อทันน่ะ เชื่อผมไหมนอมินีทักษิณหมดเลย จริงไม่จริงทักษิณตอบด้วย เพราะ Google มันบอกว่านอมินีทักษิณหมดเลย ปัจจุบันน้ำมัน19 บาท มาเลย แต่ประเทศไทยขาย40ผมก็อัศจรรย์ใจเหมือนกันว่าไอ้คนไทยมีตั้ง70 ล้านคน ทำไมปล่อยให้มันปล้นเราอยู่ตลอดล่ะ รู้สึกไหม ไอ้ที่ยากจนข้นแค้นปัจจุบันเพราะใครเพราะไอ้ทักษิณมันสูบเลือดสูบเนื้อเราผ่านปตท.และปตท.ตัวนี้มันไม่ได้ทำแค่นี้นะ มันไป ขุดน้ำมันขุดโน่นขุดนี่ทั่วโลกเลย แต่ถึงยังไงก็ตาม ตามข้อมูลนี้บอกว่า ทักษิณมีหุ้นปตท.คนเดียวเนี่ย 35% คิดแล้วนึกแล้ว ผมนับดูว่าประเทศไทยนี่70 ล้าน เขมร17 ล้านมีลาวด้วยมาเลด้วย คน100 กว่าล้านคนนี่หาเงินให้สองตระกูล หนึ่งตระกูลทักษิณสองตระกูลฮุนเซน คนทั้งศรีสะเกษ ขายมันสำปะหลังได้ เข้าบ่อนหมดแหละ ไปเห็นกับตามาแล้ว อายุ50 70อยู่ในบ่อนนั่นแหละ วัดนี่แทบจะไม่มี คนไปวัดเลย คือที่พูดมาวันนี้ เห็นท่าแท้เลยว่า ทั้งเขมรทั้งไทย นายฮุนเซนนายทักษิณ คิดอะไรไม่ต่างกันณวันนี้ก็อย่าเพิ่งหลงกลนะ อย่าไปคิดว่ามันทะเลาะกัน ผมเนี่ยยังไม่70แต่รู้สายสัมพันธ์ว่ามันไม่มีทางจะทะเลาะกัน เพราะผลประโยชน์มาร่วมกัน ผมเพิ่งมาตื่นนะว่าทำไมมันจะต้องย้ายหลักเขต ตรงสามเหลี่ยมมรกตย้ายเข้ามาในฝั่งไทย โอ้ยปรากฏว่าครับ ผืนดินแถวนั้น จากอำเภอน้ำยืนตรงที่ผมเคยอยู่น่ะ เขตฐานที่มั่นพรรคคอมมิวนิสต์ มันเป็นภูเขา จากตรงนั้นมาถึงจังหวัดตราดที่800 กิโล ตอนนี้มีคนเริ่มพูดแล้วนะ มันมีแร่ชนิดหนึ่ง เป็นแร่หายากมาก บางคนบอกว่าแร่แบไรต์บ้างลิเธียมบ้างทองคำบ้าง ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องมีแร่ ประเทศเขมรมันตั้งชื่อว่า จังหวัดไพลินเลยนะ ไพลินก็แปลว่าแร่ใช่ไหม จังหวัดจันทบุรี ก็แร่ไม่ใช่เหรอ ผมก็เลยบอกโอ๊ย ไอ้ทักษิณกับฮุนเซนมันฉลาดจริงๆแต่ก่อนเนี่ยผมคิดว่า มันจะมาขุดน้ำมันขายอย่างเดียวไม่ใช่ มันจะเอาแร่ด้วย ผมถึงว่าไอ้พวกนี้ ให้เป็นครอบครองดาวอังคารมันก็จะเอาดาวพระเสาร์ด้วยเอาหมดอ่ะ และแร่หายากดิแต่ก่อนนี่นักวิทยาศาสตร์เขาไม่สนใจ พอมาวันนี้ปรากฏว่ามันเป็นราคาแพงกว่าทองคำ เอาละถ้าถามว่า แล้วตกลงแร่เหล่านี้มันจะสูญเสียไหมไม่เสียหรอก ทำไมไม่เสีย พูดเบาๆเลยนะ ก็เพราะคน อย่างพวกเรานี่แหละ อย่างคนไทยนี่แหละ เพราะคนไทยเวลาตื่นแล้วตื่นเลยนะ วันนี้ท่องคาถาเลย ถามว่าประเทศจะอยู่รอดเพราะอะไร เพราะหนึ่ง ประชาชนที่ตื่นแล้ว สอง ทหาร สามสำคัญที่สุดคือใครทราบไหม พระเจ้าแผ่นดิน ในหลวงพระองค์บอกพระองค์พูดเลยนะพระองค์ไปชายแดนมาแล้ว พระองค์บอกว่า ไม่ยอมให้แผ่นดินเป็นของประเทศอื่นแม้แต่ตารางนิ้วเดียว พูดสั้นๆแค่นี้แหละ ถ้าพูดแค่นี้ก็แสดงว่าแผ่นดินไทยอยู่ตรงไหนในหลวงเอาคืนหมด พูดก็พูดณวันนี้ กลุ่มบุคคลที่น่ารังเกียจที่สุดคือใครทราบไหม อยู่ในทำเนียบนะ นักการเมืองรัฐบาลเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจที่สุด วันนี้ว่าที่รักษาการนายกตัวอ้วนน่ะ ทำทีกระแดะไปเยี่ยมชาวบ้าน พูดมาได้ต่อหน้า หมอน่ะ อ้วนบอกว่าเขมรมันไม่ได้มีเจตนายิงโรงพยาบาล ไอ้อ้วนพูดนะ กินภาษีเราเดือนละเก็บ200,000นะ มันจึงไม่แปลกที่ไปเจรจาความเมืองที่ประเทศมาเลเซีย ไอ้ตัวประธานมาเลเซียหรือว่านายกมาเลเซียมันก็ไม่ได้ดิบดีอะไรหรอกคนมาเลเซียก็ได้กระบวนไล่มันเหมือนกัน ไอ้บ้าเนี่ยเคยติดคุกมาแล้วขี้โกง มันเหมือนกันกับทักษิณนั่นแหละ ถ้ามันดีมันจะมาตั้งทักษิณกับฮุนเซนเป็นที่ปรึกษาเหรอ ใครๆก็รู้ว่าพฤติกรรมฮุนเซนกับทักษิณมันเป็นยังไง พวกก็พูดถ้าพวกเราเจอ นายกมาเลเซียเรายกมือไม่ขึ้น เสียดายมือ ไอ้คนขี้โกง ไอ้โกงอะไรบ้างก็ช่างหัวเขาแต่โกงสู้ทักษิณไม่ได้ และทีนี้ไอ้กรรมเบนทักษิณมันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ อันนี้ต้องเขียนไว้กลัวลืม วิบากกรรมพ่อลูก นางอุ๊งอิ๊งตอนนี้หลายคนถามว่า บางคนบอกว่าสว นายกไปไหนไปไหนก็ช่างหัวมันสิ มันไปไหนก็ได้ยิ่งดี อย่าไม่หามาเห็นหน้าเลย มันจะไปไหนก็ไปเถอะ วันที่4 สิงหาศาลบอกว่าให้อุ๊งอิ๊งน่ะ ทำรายงาน ไปพูดอะไรกับฮุนเซน ส่งให้ศาลซะ ถ้าไม่ส่งศาลก็จะตัดพยานออก วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้11ใช่ไหม พรุ่งนี้ก็12ที่ จนถึงวันนี้ อุ๊งอิ๊งเนี่ยส่งไปแล้วล่ะ ความจริงกับเล่ห์เหลี่ยมเลยนะ ไปขอศาล ว่าขอส่งไปอีกขอเลื่อนไปอีกสัก15 วัน ศาลบอกว่าไม่ได้ เอาวันที่4สุดท้าย จะส่งก็ส่งไม่ส่งก็ไม่สนใจจะตัดสินเลย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าศาลท่านจะให้อุ๊งอิ๊ง ไปรายงานตัววันไหน แต่ทายไว้ก่อน ถ้าสมมติว่าศาลบอกว่าวันที่30สมมติ วันที่30อุ๊งอิ๊งมันก็ต้องหนีตั้งแต่วันที่29แล้ว มันก็ไม่ใช่บ้า ถ้ามันไปศาลก็จะบอกว่า คดีนี้คล้ายกันกับเศรษฐาตัดสินเหมือนกัน เชื่อผมไหม มันไม่ไป
Music.